ยาเกล็กคูสำหรับบำรุงร่างกายโทร 025437223-6 เรื่องสำอาง BSC Cosmetology
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะรายการผู้หญิงมาแล้วนะคะ เป็นเรื่องของผู้หญิงผู้หญิงนะคะเช้านี้เริ่มต้นด้วยข่าวที่สำนักกิจการสตรีแล้วก็สถาบันครอบครัวค่ะ ออกผลสำรวจมา แล้วก็ลงในวารสารที่ชื่อว่าวารสารสตรีและครอบครัวน่าสนใจมาก
ค่ะ
สรุปออกมาผู้หญิงหลายคนแบบโอ้โหถอนใจนะ
ทำไมล่ะ
10 อันดับที่ผู้หญิงถูกละเมิด
เออ
สิทธิ์ของผู้หญิงนะคะไม่ใช่ละเมิดทางเพศนะ
อ่า
อืมอ๋ออ๋อ
ถูกละเมิดสิทธิ์ของผู้หญิงนะคะ
อ๋ออ๋อ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็น 10 อันดับของสตรีไทย
อ่า
อืม
อย่างแรกคือผู้หญิงได้รับค่าตอบแทนการทำงานน้อยกว่าผู้ชายที่ทำงานอย่างเดียวกันค่ะนี่
อืม
อ่า
อันดับ 1 อันดับ 2 ไม่ได้รับความเป็นธรรมในหน้าที่การงานเนื่องจากเป็นผู้หญิง
อืม
พอเป็นผู้หญิงปุ๊บไม่เป็นธรรมเลย
โอ
ค่ะ
้
การงานอะไรมาปุ๊บผู้หญิงแทนที่บางทีงานนี้ดิฉันทำได้นะคะ
ค่ะ อืม ไม่ถูกเลือกด้วย
อย่าเลย คุณทำไม่ได้หรอก
ถูกมองข้ามอืม
3ถูกกดดันให้ต้องทำตามความต้องการของสามี
เอ้าเหรอ
อืม
นั่นไงแต่งงานไปแล้วกลายเป็นสามีเป็นเจ้าชีวิตเลยนะ
โอ้โห ค่ะ
4ถูกสามีหรือว่าคู่รักทำร้ายร่างกาย
โอ้
ข้อ 5 ถูกกดดันให้รับภาระเลี้ยงดูลูกคนเดียว
โอ้
อันนี้จริงนะเห็นผู้หญิงหลายคนเป็นอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
นะ
อืม
นี่ยังอยู่ในอันดับ 5 คิดดู
อืม
ค่ะ
นะคะอันดับ 6 ถูกขัดขวางไม่ให้แยกจากคู่สมรสไม่ให้แยกทางกันจะหย่ากันไม่ยอมหย่านะคะ7ถูกกดดันหรือว่าถูกบังคับให้ต้องร่วมเพศกับ
เออ เออ
โอ้
สามีของตัวเอง
อารมณ์เสียเนาะ
ที่เขาเคยพูดกันว่าข่มขืนเมียไง
อืม
ถึงจะเป็นเมียคุณก็ข่มขืนไม่ได้บังคับใจเขาไม่ได้อย่างเงี้ยนะ
แสดงว่าไม่เก่งจริงนะเอ้าพูดจริงๆนะเออทำไมล่ะ
ไปบังคับนะ ข้อ 8 ถูกปฏิเสธการได้รับเสนอชื่อหรือว่าพอจะแต่งตั้งเป็นหัวหน้าปุ๊บเป็นผู้หญิงใช่ไหมรอก่อนปีหน้า
อืม
และข้อ 9 ถูกสามีคู่รักปฏิเสธที่จะสวมถุงยางอนามัย
โอ้โห
ค่ะ
ผู้หญิงบอกเองแต่ผู้ชายบอกไม่
ค่ะ
เออ
อืม
ผู้หญิงก็เลยต้องไปกินยาคุมกลายเป็นต้องทำ
เออ
แต่มันก็ไม่ได้ป้องกันโรคได้ไง
เองทุกอย่าง ถูกต้องถูก
อืม
อืม
ต้องและสุดท้ายนะคะถูกบังคับให้แต่งงานยังมีในสังคมไทยเราอยู่นะคะซึ่งไม่น่าเชื่อเลยว่าอีกกลุ่มหนึ่งที่เกิดคือ
ค่ะ
อืมอืมอืม
25-34 ปีเนี้ย
ค่ะ
ถูกละเมิดในแง่ของความคิดความเชื่อประเพณีแล้วก็ทัศนคติค่ะ
อืม
อันนี้ก็เป็นผลสำรวจมา
ค่ะ
ถอนหายใจไหม
เฮ้ย อารมณ์เสีย
เอาคลายความเครียดกันดีกว่าด้วยการ
ค่ะ
จ้ะ
ออกกำลังกายนะคะเป็นการออกกำลังกายแบบใหม่การออกกำลังกายด้วยผ้าขาวม้า
จ้ะ อืม
ไปดูบรรยากาศกันที่จังหวัดชุมพรเลยนะคะสำหรับการออกกำลังกายด้วยผ้าขาวม้าเนี่ยนะคะได้รับการเผยแพร่
ค่ะ
ในงานมหกรรมออกกำลังกายด้วยภูมิปัญญาไทยผ้าขาวม้าเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งจัดขึ้นที่สนามกีฬาจังหวัดชุมพรค่ะ ก็มีท่านผู้ว่ามาร่วมงานด้วยนะคะ และผู้ที่มาร่วมสาธิตการออกกำลังกายด้วยผ้าขาวม้า
ค่ะค่ะ
ก็คือกลุ่มพลังสตรีชุมพรจากภาคส่วนต่างๆ ทั้งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชน แล้วก็อีกหลาย ๆ หน่วยงานด้วยค่ะ โดยเห็นไหมคะตามภาพลีลาการออกกำลังกายของเขาก็คือการประยุกต์ท่าจากการใช้ผ้าขาวม้าในชีวิตประจำวัน มาเต้นประกอบเพลงประจำท้องถิ่นนั่นเอง เช่นท่าเช็ดร่างกายหลังอาบน้ำและ
เออ
ท่าใช้ผ้าขาวม้าเช็ดถูเหงื่อใคร
อ๋อ
การออกกำลังกายด้วยผ้าขาวม้านะคะ นอกจากจะเป็นวิธีการออกกำลังกายแบบใหม่ที่ไม่น่าเบื่อสนุกสนาน
อันนี้เหรอ
เป็นแรงจูงใจให้ชาวจังหวัดชุมพรหันมาออกกำลังกายมากขึ้นแล้ว ยังเป็นการสืบสานภูมิปัญญาพื้นบ้านของไทยอีกด้วย
ค่ะ
มีแต่ดีกับดี
ค่ะ
เออเลิศอ่ะ
ค่ะ
อ่ะจากออกกำลังกายด้วยผ้าขาวม้านะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับผู้หญิงในเมืองก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสทำเช่นนี้ ก็ไปฟิตเนสกันนะสิ
อ๋อ
ก็หวังว่าจะพึ่งฟิตเนสไงใช่ไหมโอ้ยทำงานเสร็จก็เอาไปกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ปรากฏล่าสุดดิฉันเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็กระทบกระเทือนต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือมีฟิตเนสแห่งหนึ่งโดนแบงค์ฟ้องทวงหนี้เนี่ยนะคะแล้วยังไม่จ่ายค่าน้ำค่าไฟ
ค่ะ
ให้กับสถานที่ที่ไปเช่าอีกด้วย
ค่ะ โอ้ ค่ะ
ก็เลยต้องปิดกิจการ
อ่า
โดยอ้างกับลูกค้าว่าจะปิดฟื้นฟูตอนแรกก็ปิดไม่กี่สาขา
อ่า
ค่ะ
ล่าสุดปิดทั้งหมด10 สาขา
โอ้
ว้ายหมดเลยไหมเนี่ย
บางที่ยังมีอยู่พารากอนบ้างเดี๋ยวปิดปิดเดี๋ยวเปิดเปิด
อ๋อ
แต่
อ่า
ลูกค้าก็ไม่ได้รับการแจ้งก่อนว่าจะปิดนะคะ
จะปิด เอา
เพื่อนดิฉันไปนะไปถึงเจอป้ายอย่างเงี้ย
อ้าวเหรอ
ค่ะ
หงายเงิบกลับอ่ะ
ไปฟรี
ถูกต้อง
ว้า
แล้วตอนนี้ก็มีลูกค้าหรือว่า member ไปร้องสคบ
ค่ะ
คุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยนะคะเป็นแบบเยอะมาก
อืม
เอางี้มีน้องคนหนึ่งชื่อน้องนกเป็นหนึ่งใน member ที่ได้รับความเดือดร้อนในครั้งนี้เช่นกันไปฟังเสียงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คืออย่างแรกเลยสมาชิกตลอดชีพเนี่ยมันก็หลายหมื่นอย่างที่ทราบกันอยู่แล้ว แล้วทีนี้ค่าเทรนเนอร์ส่วนตัวอีก ซึ่งเหลืออีก 45 ครั้ง รวมกันก็อีกหลายหมื่นอีกเหมือนกัน และทีนี้เนี่ยมาเล่นปิดทุกสาขาหมดเลยคิดว่ามันเป็นการเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภค ซึ่งถือว่าไม่คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปเลยอะค่ะ
น้องนกก็เป็นหนึ่งใน member ที่เดือดร้อนเรื่องนี้มา 3 เดือนแล้วนะคะฟิตเนสก็ทยอยปิดตัวลงตั้งแต่แนวรถไฟฟ้าทั้งหลายตามศูนย์การค้าตึกอะไรหลายไปหมดค่ะล่าสุดก็ที่พารากอนอย่างที่บอกก็คือว่าบางทีก็ปิดเดี๋ยวก็เปิดสมาชิกล่าแล้วมีอีกนะส่ง message มาทางโทรศัพท์หรือว่าส่งจดหมายมาบอกว่าจะเพิ่มสมาชิกจากรายปีจาก100 บาทเป็น600 บาทอีกคือแต่ไม่มีที่เล่นน่ะ
โอ้โห เพิ่มค่าสมาชิก
แล้วจะมาเพิ่มทำไมก็งงๆคนก็ไปร้องเรียนที่
อะไรอ่ะ
มูลนิธิผู้บริโภคนะคะและนี่ก็คือพี่สารีอองสมหวังนั่นเองก็บอกเลยบอกว่าคนมาร้องเยอะมากส่วนใหญ่ก็คือบอกว่าเนี่ย เป็นหมื่นเลยนะที่ยังไม่ได้เล่นน่ะ
อ๋อ
ค่า PT หรือเทรนเนอร์ส่วนตัวอีกอะ personal trainer อีกเยอะแยะมากมายก็ไม่ได้เล่นแล้วจะให้ทำยังไงอะ
อืม
อืม
เสียเงินไปตั้งเยอะตั้งแยะแล้วสัญญาก็ไม่เป็นธรรมอย่างที่ทำที่ก็บอกกันไว้โดนเอารัดเอาเปรียบมาก ซึ่งทางผู้มูลนิธินี้ก็ได้รับการร้องเรียนเยอะแยะอ้าวไปฟังเสียงพี่สารีกันว่า แล้วผู้บริโภคจะทำอย่างไรค่ะ
ค่ะ
กลุ่มที่ 1 ก็คงเป็นเรื่อง บอกเลิกสัญญาได้ลำบาก อันที่ 2 ก็คือว่าไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่เราไปสัญญาไว้ อย่างเช่น บอกว่าให้เราเล่นได้สาขาใกล้บ้าน สาขาใกล้บ้านก็ปิดเมื่อไม่ได้ไปใช้บริการแล้วเนี่ยพบว่าตัวเองยังถูกหักเงินอยู่ทุกเดือน หรือบางคนสาขาที่ปิดเนี่ยก็แจ็คพอตเนื่องจากมีตู้ล็อกเกอร์เก็บของก็เข้าไปไม่ได้นะฉะนั้นเนี่ยผู้บริโภคก็ไหนจะต้องเสียเงิน ไม่ได้ไปใช้บริการ ไหนจะเข้าของที่หายไปกับสถานที่ที่ปิด ถ้าใครที่ได้รับความเสียหายเนี่ยมาที่มูลนิธิเพื่อผู้บริโภค หรือมาร่วมมือกันไปฟ้องคดี โดยใช้กฎหมายวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคเนี่ยร่วมกันเรียกเงินคืนของทุกคนที่มีความเสียหายเนี่ยร่วมกัน อยากเชิญชวนว่าใครที่ได้รับความเสียหายเนี่ยอย่าอยู่เฉยๆไม่งั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือว่า เราก็จะมีธุรกิจออกกำลังกายที่เอาเปรียบแบบนี้เพราะไม่มีใครทำอะไรคือกฎหมายตัวนี้เนี่ยบอกว่าเราสามารถไปพบเจ้าพนักงานคดี โดยที่เราไม่ต้องมีทนายแล้วก็ถ้าเราไปกันเยอะๆหลายคนเนี่ยเราก็เข้ากลุ่มกันในการที่จะร่วมกันฟ้องได้เลย
โดนเอารัดเอาเปรียบอย่าอยู่เฉยๆ
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นจะได้ใจ
ใช่
ค่ะ
แล้วก็อยู่ดีๆก็ปิดหายลอยนวลไป
อืม
แล้วก็หอบเงินเราไปเนี่ยคนละต้องหลายหมื่นแล้วคิดดูลูกค้าไปกี่พันคนน่ะ
อืม
สบายใจเฉิบไปเลย
ใช
เพ่ราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกนะคะ ที่มูลนิธิคุ้มครองผู้บริโภคเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไว้ตรงนี้แล้ว
ค่ะ
ใครเดือดร้อนกับฟิตเนสที่นี่ที่ได้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ก็สามารถโทรศัพท์เข้าไปรวมกลุ่มแล้วเดี๋ยวก็ไปฟ้องร้องร่วมกันได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะคุยถึงเรื่องฟิตเนสก็ดีแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้มี SMS ถามมานะคะคุณนะคะเคยมีปัญหาเมื่อเข้าฟิตเนสหรือเปล่า
อืม
ปัญหาของคุณคืออะไรปัญหาที่คุณเจอเมื่อเข้าฟิตเนสของคุณคืออะไร SMS มาบอกเราเพราะว่าช่วงหน้าเราจะคุยกันถึงเรื่องปัญหาหรือว่าความลับที่คุณไม่เคยรู้เมื่อเข้าฟิตเนสค่ะ
โอ
อ๋อ้ค่ะ
ยาวอ่ะ
อืม
ช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ